สวัสดีครับผมของพี่ก็จัดการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับตัวของ Cartier ซานโตส ตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับหลังจากที่เราเตรียมพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปคัดหนังครับซึ่งหนังตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังวัวเกรด A ครับที่เป็นลายจระเข้ทางด้านบนแล้วก็จะเป็นด้านล่างครับหนังตรงนี้นะครับสามารถใส่โดนน้ำโดนฝนลุยได้เต็มที่เลยครับผมไม่ต้องกลัวเหม็นเปื่อยหรือฉีกขาดทีนี้ครับเรามาดูรายละเอียดตัวงานของเรากันนะครับตัวฐานพลาสติกของพี่สวยงามมากๆครับเวลาวางลงไปแล้วมันจะชิดพอดีบล็อกเข้ากับตัวเรือนครับผมด้านล่างจะมีตัวเส้นค้ำอยู่ครับวางยึดลงไปตัวนี้ไขสกรูเก็บรายละเอียดให้เป็นอย่างดีครับผมซึ่งเวลาใช้งานก็ไม่ต้องกลัวหลุดหล่นครับตัวเรือนตัวฐานนะครับผมแล้วก็ตัวบานพับผมทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยครับผมแต่เราไม่ได้ไปเปิดตัวเรือนนะครับเพราะว่ากลไกรายละเอียดของเขาเนี่ยยังนิ่งดีอยู่เราไม่ต้องไปทำอะไรตรงนั้นผมก็ทำความสะอาดแค่ภายนอกให้ครับผมส่วนต่อมาครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราใช้ครับในท้องตลาดเนี่ยสายมันจะหนามันก็เลยลอดเข้าฐานบานพับตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ผมปรับระยะออกมาให้เท่ากับเส้นตัวเดิมที่พี่ใช้ครับที่พี่บอกไว้ว่าขอยาวเท่าเดิมตัวนี้เอาไปแล้วก็จะใส่พอดีกับข้อมือที่ของพี่ครับซึ่งตรงนี้นะครับเวลาใส่ลงไปเราก็จะมีการกัดล็อกครับตรงนี้ก็จะมีรูปภาพนิ่งแนบให้ด้วยนะครับผมตัวนี้ครับสำคัญมากๆเลยจากการทำสายของตัว Cartier ตัวนี้ครับเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวบานพับตรงนี้ครับมันจะต้องล็อกแป๊กแบบนี้ครับผม ถ้าสมมุติว่ามันไม่ล็อกแป๊กครับมันจะใช้งานไม่ได้ครับผมเวลามันจะเด้งหลุดสาเหตุเพราะว่าถ้ามันหนาเกินไปมันจะแป๊กล็อกไม่ได้แต่ถ้าทำบางเกินไปครับเวลาใส่แล้วมันจะสั่นกอกแกกกอกแกกกอกแกกพี่ก็จะรำคาญครับและที่สำคัญถ้าทำบางเกินไปมันจะขาดเปื่อยง่ายมากครับผมตัวนี้ต้องหาค่าเฉลี่ยสัดส่วนออกมาให้สมส่วนและพอดีครับเราก็จัดการเปลี่ยนประกอบให้เรียบร้อยสวยงามครับพี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะห่อให้อย่างแน่นหนาครับแล้วก็แพ็คส่งไปหาพี่ครับผมวันพรุ่งนี้น่าจะถึงครับเพราะเราอยู่การใกล้ๆกันครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่นะครับที่ช่วยรอแล้วก็ส่งของที่รักมาให้ผมดูแลครับตัวนี้ทำให้สุดฝีมือเลยครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาช่วยชมคลิปกดติดตามครับแล้วพอจะใช้งานอะไรก็ทักมาครับผมตรงนี้เราก็ทำออกมาให้กับทุกๆท่านครับหนังตรงนี้เป็นหนังวัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยากจะใส่สายนาฬิกาเข็มขัดกระเป๋าอุปกรณ์อะไรก็มาตัดได้เดี๋ยวก็จะมีตัวของโอเมก้าทองครับแฟรงค์มูเลอร์ครับหัวงาช้างครับที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับผมหลายๆแบบมาให้ชมกันครับผมขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งครับร้านเราอยู่ในคลองถมเซ็นเตอร์ ดี สิบหก สี่ หาไม่เจอพิมพ์ใน Google หนังวัวคลองถมก็จะเจอกันครับแล้วก็ตรงนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม